มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ป่นกบค่ะ ต้มข่าอ่อน ซุปมะเขือ ไข่ต้มนะคะ มื้อนี้เฮากินแบบง่ายๆ บ้านๆ พี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้ได้แนวกินหลายอย่าง ข่าอ่อน ลวกข่าอ่อน ป่นกบฝีมือคุณแม่ค่ะ ซุปมะเขือ อันนี้ก็ฝีมือคุณแม่ ข่าอ่อน คุณย่าฝากมาให้นะคะ แม่ผัวฝากมาให้ค่ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆ ข้าวเหนียวคือติดมือดีแท้ อ่อนแฮง อันนี้ซุปมะเขือ แล้วก็มี นี่แหละ เพิ่มว่าคนสิอ้วน แนวกินหลาย หลายหน่อหลายแนว หลายอย่าง แคบหมูพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้กินทุกคาบข้าว จักมันเป็นจั่งใดดอก มึงนะ ป่นกบ อ่า ซุปมะเขือ ลูกโดดด้วยหนึ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวย้ายเข้าบ้าน อุปกรณ์ก็เอาไปหมด มื้อนี้เลยมาอัดเล่นๆ ไว้ถ้าเบิ่ง ลูกโดด ป่นกบนะ แซ่บ จับหยังกับไรเลย แซ่บ